อันนี้ก็ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ปรุงรสตามใจและใส่พริกป่นด้วย เพิ่มสีสันนะครับ นี่เทียมแดง ใส่น้ำปลาร้านัวๆ แล้วก็ใส่น้ำปลาด้วยนะครับผม อันนี้น้ำปลาหน่อยนึง เทียมแดง ใส่น้ำปลาร้านัวๆมะนาวสดๆเลยนะครับ หอม น่าทานมากเลยนะครับผม แล้วก็จะปรุงรสตามใจเลยนะครับเนาะ นี่ไว้แล้วนะครับผม บ่าวต้อยก็จะซุปหน่อไม้นะครับวันนี้ ปรุงรสตามใจและใส่พริกป่นด้วย เพิ่มสีสันนะครับ คือมะนาวสดๆเลยนะครับ มะนาวไม่มีเมล็ดนะครับผม ลูกโตมาก นี่ก็จะโขลกพริกนะครับ โขลกพริก หอมที่เราคั่วเนาะ กลิ่นมะนาวหอมมากนะพี่น้อง แล้วก็ใส่ต้นหอมที่เราหั่นไว้นะครับผมเนาะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว บ่าวต้อยก็จะใส่ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วคั่วเองนะครับผม หอมๆเลย ปลาร้าครับผม น้ำปลาร้านัวๆ บ่าวต้อยก็จะบีบ แล้วก็จะปรุงรสตามใจเลยนะครับเนาะ คือมะนาวสดๆเลยนะครับ มะนาวไม่มีเมล็ดนะครับผม ลูกโตมาก นี่ก็จะโขลกพริกนะครับ โขลกพริก หอมที่เราคั่ว แล้วก็ใส่น้ำปลาด้วยนะครับผม อันนี้น้ำปลาหน่อยนึง แล้วก็สุดท้าย นี่ก็คือ น้ำปลานัว มาทานซุปหน่อไม้กับบ่าวต้อยนะครับผม อันนี้ก็จะใส่จานแล้วนะครับผม สีสันน่าทานนะครับ เสร็จแล้วก็โคเลโคเลเข้ากันเลยครับพี่น้อง สีสันน่าทานเลยนะครับผมเนาะ อร่อยอร่อยนะครับ ขอบคุณที่รับชม คลิปและก็กำลังใจให้บ่าวต๋อยจันสิงห์นะครับ ทุกๆคน หน่อไม้ที่ต้มแล้วบ่าวต๋อยก็จะเอาลงใส่ครกนะครับ วันนี้จะซุปหน่อไม้ นี่คือ แล้วก็ใส่น้ำปลาด้วยนะครับผมวันนี้น้ำปลาหน่อยนึง ปรุงรสตามใจและใส่พริกป่นด้วย เพิ่มสีสันนะครับ วันนี้มาทานซุปหน่อไม้กับบ่าวต๋อยนะครับ มะนาวสดๆเลยนะครับหอม น่าทานมากเลยนะครับผม บ่าวต๋อยก็จะใส่ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วคั่วเองนะครับผมหอมๆเลย ปลาร้าครับผม น้ำปลาร้านัวๆ บ่าวต๋อยก็จะบีบ นี่ปรุงรสตามใจและใส่พริกป่นด้วย เพิ่มสีสันนะครับ นี่คือมะนาวสดๆเลยนะครับหอม น่าทานมากเลยนะครับผมปรุงรสตามใจและใส่พริกป่นด้วย เพิ่มสีสันนะครับ มาทานซุปหน่อไม้ด้วยกันนะครับผม วันนี้บ่าวต๋อยได้เมนูซุปหน่อไม้สีสันน่าทานไหมครับ แล้วก็จะปรุงรสตามใจเลยนะครับเนาะ มาทานซุปหน่อไม้ด้วยกันนะครับผม วันนี้บ่าวต๋อยได้เมนูซุปหน่อไม้สีสันน่าทานไหมครับอร่อยอร่อยนะครับ มะนาวสดๆเลยนะครับหอม น่าทานมากเลยนะครับผมเทียมแดง ใส่น้ำปลาร้านัว แล้วก็จะปรุงรสตามใจเลยนะครับเนาะ นัว มาทานซุปหน่อไม้กับบ่าวต๋อยนะครับผม อันนี้ก็จะใส่จานแล้วนะครับผม สีสันน่าทานนะครับ แล้วก็สุดท้าย นี่ก็คือ น้ำปลา หน่อไม้ที่ต้มแล้วบ่าวต๋อยก็จะเอาลงใส่ครกนะครับ วันนี้จะซุปหน่อไม้ ปรุงรสตามใจและใส่พริกป่นด้วย เพิ่มสีสันนะครับ น้ำลายไหลเลยนะครับผมเนาะ เห็นสีสันแล้วน่าทานมากเลยนะครับผม ข้าวคั่วหอมๆ พริกขั่วหอมกระ มาทานซุปหน่อไม้ด้วยกันนะครับผม วันนี้บ่าวต๋อยได้เมนูซุปหน่อไม้ สีสันน่าทานไหมครับ มะนาวสดๆ เลยนะครับ หอม น่าทานมากเลยนะครับผมเนาะ กลิ่นมะนาวหอมมากนะพี่น้อง แล้วก็ใส่ต้นหอมที่เราหั่นไว้นะครับผมเนาะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว ปรุงรสตามใจและใส่พริกป่นด้วย เพิ่มสีสันนะครับ อันนี้ก็ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย วันนี้มาทานซุปหน่อไม้กับบ่าวต๋อยนะครับ คือมะนาวสดๆ เลยนะครับ มะนาวไม่มีเมล็ดนะครับผม ลูกโตมาก นี่ก็จะโขลกพริกนะครับ โขลกพริกหอมที่เราคั่ว ปลาร้าครับผม น้ำปลาร้านัวๆ บ่าวต๋อยก็จะบีบ มาทานซุปหน่อไม้ด้วยกันนะครับผม วันนี้บ่าวต๋อยได้เมนูซุปหน่อไม้ สีสันน่าทานไหมครับ นี่คือ นี่คือ แล้วก็ใส่น้ำปลาด้วยนะครับผม อันนี้น้ำปลาหน่อยนึง เทียมแดง ใส่น้ำปลาร้านัวๆ มาทานซุปหน่อไม้ด้วยกันนะครับผม วันนี้บ่าวต๋อยได้เมนูซุปหน่อไม้ สีสันน่าทานไหมครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปและก็กำลังใจให้บ่าวต๋อยจันทร์สิงห์นะครับ ทุกๆ คน แล้วก็สุดท้าย นี่ก็คือ น้ำปลาลายไหลเลยนะครับผมเนาะเห็นสีสันแล้วน่าทานมากเลยนะครับผม ข้าวคั่วหอมๆพริกขั่วหอมกระ ขอบคุณที่รับชม คลิปและก็กำลังใจให้บ่าวต๋อยจันสิงห์นะครับ ทุกๆคน นี่คือ หน่อไม้ที่ต้มแล้วบ่าวต๋อยก็จะเอาลงใส่ครกนะครับ วันนี้จะซุปหน่อไม้ มาทานซุปหน่อไม้ด้วยกันนะครับผม วันนี้บ่าวต๋อยได้เมนูซุปหน่อไม้สีสันน่าทานไหมครับ